AIS เครือข่าย 5G ที่ดีที่สุดการันตีโดยรางวัลระดับโลก เลือกซื้ออุปกรณ์เสริมสำหรับ Android ต้องที่ Koan สวัสดีครับอู๋ spin9 ครับ คุณผู้ชมครับ ต้นปีแบบนี้เนี่ยเรายังอยู่กันที่งาน CES 2024 นะครับ มาอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีกันนะครับ ในช่องของเรามีอัปเดตหลากหลายคลิปเลยนะครับ จากทาง CES นะครับ คนที่สนใจอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีเนี่ยติดตามชมกันได้หลากหลายคลิป หลากหลายแง่มุมเลยนะครับ และก็หนึ่งในเทรนด์ที่ยิ่งใหญ่มากๆในงาน CES เนี่ยก็คือเทรนด์ของเทคโนโลยีรถยนต์หรือว่าเทคโนโลยีในยานยนต์นั่นเองนะครับ วันนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่ารถที่เรามาพูดถึงเนี่ยไม่ใช่รถไซส์เล็กอย่างแน่นอนนะครับนี่เป็นรถหัวลากที่มีไซส์ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาแล้วที่เขาขายได้นะครับนั่นก็คือจะเป็น Class 8 Truck นะครับหรือว่ารถบรรทุก Class 8 นั่นเองนะครับ Class 8 เนี่ยถือว่ามีน้ำหนักบรรทุกใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาแล้ว แต่ว่าเปิดตัวมาใหม่แบบนี้เนี่ยไม่ใช่เครื่องยนต์สันดาปอย่างแน่นอนนะครับหลายคนดูแล้วเดาว่าน่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าใช่ไหมครับก็ยังแค่เกือบถูกเท่านั้นครับนี่เป็นรถหัวลากพลังงาน fuel cell หรือว่าพลังงานไฮโดรเจนนะครับที่ทาง Bosch เนี่ยได้จับมือกับแบรนด์ Nikola นะครับแบรนด์ Nikola เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์รถหัวลากหรือว่ารถบรรทุกต่างๆนะครับที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่ electric vehicle นะครับจำหน่ายมาหลายปีแล้วเหมือนกันในสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เริ่มที่จะใช้งานพลังงานไฮโดรเจนหรือว่าพลังงาน fuel cell เนี่ยโดยจับมือกับ Bosch นั่นเองนะครับที่เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่า Bosch ที่อยู่เบื้องหลังของแบรนด์รถยนต์หลากหลายค่ายหลากหลายแบรนด์หลากหลายเทคโนโลยีหลากหลายฟีเจอร์ที่เราได้ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยได้พัฒนาอะไรออกมาในปีนี้แล้วก็จะมีเทรนด์อะไรที่น่าสนใจต่อไปในอนาคตนะครับมาติดตามชมพร้อมกันครับ ผมจะบอกว่าสเปคของรถหัวลาก Nikola Tre FCEV คันนี้ไม่ธรรมดานะครับ คือนี่เป็นรถหัวลากที่มีไซส์ใหญ่ที่สุดที่สามารถวิ่งได้บนถนนสหรัฐอเมริกาแบบถูกต้องตามกฎหมายแล้วเขาเรียกว่าเป็น Class 8 Truck นะครับหรือว่าเป็นรถบรรทุก Class 8 นั่นเองนะครับรถบรรทุก Class 8 ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอนุญาตให้มีน้ำหนักบรรทุกนะครับได้สูงสุดเนี่ยที่ 80,000 ปอนด์นะครับหรือว่าประมาณ 37 ตันนะครับซึ่งก็ถือว่าขนบรรทุกได้หนักมากๆ ใหญ่มากๆอยู่แล้วนะครับก็เลยจำเป็นที่ต้องมีขนาดใหญ่เท่านี้นะครับมันก็เป็นความท้าทายของผู้ผลิตรถยนต์ด้วยแหละว่าตั้งแต่เครื่องสันดาปที่เราใช้อาจจะเป็นน้ำมันดีเซลหรือว่าเบนซินก็ตามนี้เนี่ยทำยังไงถึงจะเปลี่ยนผ่านมาให้ใช้พลังงานยั่งยืนได้นะครับทาง Bosch เองทางแบรนด์ Nikola เองเนี่ยก็เชื่อมั่นใน 2 พลังงานนะครับที่จะถูกใช้ในรถยนต์ได้อย่างยั่งยืนเนี่ยก็คือพลังงานไฟฟ้า แล้วก็พลังงานไฮโดรเจนนั่นเอง ตรงกับแนวทางของหลากหลายบริษัทรถยนต์หลากหลายแบรนด์รถยนต์นะครับที่มีการพัฒนามุ่งมาทางนี้เลยนะครับว่าจะเป็นแบตเตอรี่ electric vehicle หรือว่าเป็น fuel cell electric vehicle ก็ตามนะครับคันนี้ เป็นตัวอย่างที่ดีมากเพราะว่าเป็นหัวลากที่มีน้ำหนักบรรทุกสูงมาก แต่ว่าใช้พลังงาน fuel cell นั่นเองนะครับเราจะเห็นโมดูล fuel cell ของทาง Bosch เนี่ยที่เขาพัฒนาขึ้นมานะครับตั้งใจที่จะใช้กับรถหัวลากที่จำเป็นต้องใช้สมรรถนะสูงมากๆนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับโมดูล fuel cell ตรงนี้เนี่ยก็จะต้องทำงานกับพลังงานไฮโดรเจนนะครับก็จะต้องมีถังไฮโดรเจนอยู่ด้านหลังเราด้วยจำนวน 5 ถังความจุรวมเนี่ยอยู่ที่ 70 กิโลกรัมนะครับไฮโดรเจน 70 กิโลกรัมเนี่ยใช้เวลาในการเติมนะครับสมมติว่าไฮโดรเจนหมดแท้งเลย 5 แท้งนี้นะครับใช้เวลาในการเติมเนี่ยรวมกันแล้วทั้งหมดเนี่ยไม่ถึง 20 นาทีเท่านั้น แต่พอเติมไฮโดรเจนเต็มแล้วเนี่ยจะสามารถทำให้รถหัวลากคันนี้ วิ่งได้ไกลสูงสุดถึงประมาณ 500 ไมล์หรือว่า 800 กิโลเมตร โดยที่บรรทุกน้ำหนักเต็มเหนียวเต็มสเปคของเขานะครับ ก็คือมีน้ำหนักลากบรรทุกอีก 37 ตันนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึง 800 กิโลเมตร แล้วก็แรงอีกด้วยนะครับ เป็นมอเตอร์คู่นะครับ สามารถที่จะให้กำลังสูงสุด ถ้าเกิดเป็นหัวลากเปล่าๆนี้เนี่ย 700 กว่าแรงม้า ถ้าเกิดเราขนน้ำหนักบรรทุกอยู่เนี่ยจะได้แรงม้าต่อเนื่องเนี่ยมากถึง 536 แรงม้านะครับ ถือว่าแรงมากๆ แล้วก็วิ่งได้ไกลมากๆนะครับ มีประสิทธิภาพสูงจริงๆนะครับ คันนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ fuel cell กับถังไฮโดรเจนเท่านั้น แต่ว่ายังแบกน้ำหนักของแบตเตอรี่ไฟฟ้าอยู่ด้วยนะครับเขาใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้า 82 กิโลวัตต์ชั่วโมง 2 โมดูลนะครับ รวมกัน 164 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเสียบชาร์จนะ เพราะว่าคันนี้ใช้เป็นพลังงาน fuel cell นะครับ ใช้ในการเติมไฮโดรเจนเพียงอย่างเดียว ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง 20 นาทีเท่านั้น ซึ่งเร็วกว่าเสียบชาร์จหลายเท่าตัวครับ ผมไม่ได้เล่าสเปคให้ฟังอย่างเดียวว่า Nikola Tre ที่เป็น FCEV เนี่ยที่บอกว่าใช้พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยมันมีสเปคเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าผมจะพาทุกคนไปนั่งด้วยกันเลยครับ มาเลยครับ ทาง Bosch และ Nikola ได้ลองให้ผมนั่ง Nikola Tre FCEV คันนี้นะครับ วิ่งไปรอบๆงาน CES ในลาสเวกัสด้วยครับ เพื่อให้ได้สัมผัสประสบการณ์รถหัวลากขนาดใหญ่ แต่นิ่งแล้วก็เงียบสุดๆนะครับ แถมยังแรงมากๆด้วย หน้าปัดควบคุมของคนขับเป็นหน้าจอทั้งหมดครับ และหน้าจอกลางก็เป็นจอทัชสกรีนใหญ่ถึง 17 นิ้ว ผมได้ถามเหตุผลเพิ่มเติมครับว่าทำไมรถคันนี้ถึงมีทั้งถังไฮโดรเจนและแบตเตอรี่ไฟฟ้า เลยได้คำตอบเคลียร์ๆเลยนะครับว่ารถหัวลากจำเป็นต้องใช้พลังในการขับเคลื่อนสูงมากเมื่อมีโหลดบรรทุกเต็มพิกัดครับ ในช่วงเวลาโดยส่วนมากรถคันนี้จะใช้พลังงานจากเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน แต่ตอนที่ต้องเร่งแซงหรือว่าตอนที่ขับขึ้นทางชัน อาจจะต้องใช้พลังจากมอเตอร์ไฟฟ้า ที่เชื่อมกับแบตเตอรี่ไฟฟ้ามาช่วยเสริมกำลังนะครับ แต่แบตเตอรี่ไฟฟ้าของรถคันนี้จะไม่สามารถเสียบชาร์จจากภายนอกได้นะครับ จะชาร์จได้จากการ regen ของเบรกและชาร์จจากเซลล์เชื้อเพลิงโดยตรงได้ โดยทั้งหมดนี้ไม่มีการปล่อยมลพิษสู่อากาศแต่อย่างใดครับ เป็นชุด Drive Train ที่ทั้ง Bosch และ Nikola เชื่อมั่นว่าจะเป็นแหล่งพลังงานที่ยั่งยืน และมีประสิทธิภาพในอนาคตสำหรับยานยนต์ได้ครับ อย่างที่ดร.ธัญญารู้เกิด กรรมการบริหารโรเบิร์ต Bosch พูดบนเวที keynote ในงาน CES ครั้งนี้นะครับ ว่าการมุ่งสู่อนาคตที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำ เราต้องพัฒนาการใช้พลังงานไฟฟ้าสำหรับการเดินทาง อาคาร และที่อยู่อาศัย แต่ในขณะเดียวกันเราก็จำเป็นต้องสรรหาแหล่งพลังงานใหม่ๆที่ยั่งยืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากไฮโดรเจนครับ เพื่อให้เห็นภาพครับว่า Bosch เนี่ยเขายิ่งใหญ่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ขนาดไหนนะครับ demo ที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้อยู่ในบูธของ Bosch เนี่ยเห็นภาพอย่างชัดเจนเลยครับ คือ Bosch เนี่ยเขาทำตั้งแต่เซมิคอนดักเตอร์ทำตั้งแต่ซิลิคอนคาร์ไบด์ตัวเล็กๆนะครับทำตั้งแต่เซ็นเซอร์ทุกประเภทเลยที่เราใช้งานกันในรถยนต์นะครับ เราเดินภายนอกตัวรถก็จะเจอ ultrasonic sensor นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์โมดูลต่างๆนะครับ กล้องก็ตามนะครับที่อยู่ด้านนอกตัวรถนะครับที่คอยกะระยะให้กับเรา ที่คอย project ภาพให้กับเรา กล้องที่อยู่ในรถเดี๋ยวนี้ก็มีกล้องในรถแล้วนะครับ ระบบ infotainment ของรถนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับระบบ Airbag นะครับหรือแม้กระทั่งระบบเบรก ABS ก็ตามนะครับยิ่งเป็นรถสมัยใหม่นะครับที่เป็นรถ EV ด้วยเนี่ยก็จะมีพวกอินเวอร์เตอร์ต่างๆสำหรับแปลงกระแสไฟนะครับไม่ว่าจะแปลง AC เป็น DC แปลง DC เป็น DC ก็ตามนะครับมีทุกอย่างคือ Bosch เนี่ยเขาทำหลากหลายอย่างมากในรถยนต์ของเรานะครับถึงแม้ว่าผู้ใช้งานรถยนต์อย่างเราอะเราจะไม่ทันได้รู้ตัวก็ตามว่าระบบที่เราใช้ฟีเจอร์ที่เราใช้ต่างๆในรถยนต์บางอย่างเนี่ย power by Bosch นะครับแต่ว่าเนี่ยครับ Bosch อยู่เบื้องหลังของอุตสาหกรรมยานยนต์มาอย่างยาวนาน แล้วก็อยู่ในหลากหลายส่วนมากๆครับ และหนึ่งนวัตกรรมใหม่นะครับของทาง Bosch ที่เอามาเปิดตัวในงาน CES รอบนี้เนี่ยถึงกับได้รับรางวัล CES Innovation Award ประจำปีนี้เลยนะครับคือสิ่งที่เรียกว่า Automated Valet Charging นะครับก่อนที่จะมาถึงระบบใหม่ที่เขาเปิดตัววันนี้เนี่ยใน CES ปีก่อนนะเขาเคยเปิดตัวสิ่งเรียกว่า Automated Valet Parking มาแล้วนะครับก็คือรถเนี่ยสามารถที่จะไปจอดในที่จอดรถได้ด้วยตัวเองด้วยระบบอัตโนมัติ ซึ่งณวันนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วใช่ป่ะแต่ว่าเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นในปีนี้เนี่ยก็คือนอกจากที่รถคันนั้นเนี่ยจะสามารถเข้าไปยังที่จอดได้โดยอัตโนมัติคือหาที่จอดให้เราเลย โดยที่เราอ่ะไม่ต้องไปวนหาที่จอดด้วยตัวเองอ่ะยังสามารถที่จะเอารถคันนั้นอ่ะไปชาร์จโดยอัตโนมัติได้ด้วยนะครับโอ้โหเพราะว่ามันเป็นยุคของรถ EV ไงแต่ว่าปกติการชาร์จรถ EV อ่ะเราจะต้องลงจากรถมาเปิดฝาช่องชาร์จ ถ้าเกิดรถเราเป็นแบบกดเปิดใช่ป่ะหรือบางรุ่นอ่ะก็กดเปิดจากในรถก็จะเป็นฝาช่องชาร์จเปิดแบบระบบไฟฟ้า แล้วเราก็ต้องไปหยิบหัวชาร์จมาจากตู้ชาร์จเข้ามาเสียบเองใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย Bosch ได้แนะนำคอนเซปต์นี้ขึ้นมานะครับก็คือนอกจากรถ EV ของเราจะสามารถหาที่จอดได้ด้วยตัวเองแล้วอ่ะมันยังสามารถชาร์จได้ด้วยตัวเองอีกต่างหากนะครับก็อาจจะเป็นแขนกลที่เป็นแขนหุ่นยนต์เนี่ยหยิบเอาตัวที่ชาร์จเข้ามาเสียบให้กับรถเราได้โดยอัตโนมัตินะครับนวัตกรรมนี้คอนเซปต์เนี่ยชนะรางวัล CES Innovation Award ประจำปีนี้ครับ แล้วก็อย่างที่หลายคนน่าจะพอรู้นะครับว่า Bosch เองเนี่ยไม่ได้โด่งดังแค่เพียงอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับแต่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยก็มียี่ห้อของ Bosch นะครับหลายคนรู้จัก Bosch จากเครื่องล้างจานเนอะเป็นเครื่องล้างจานที่ขายดีที่สุดในโลกนะครับเราเคยทำรีวิวเครื่องล้างจาน Bosch ไปแล้ว ผมเองก็อยากได้นะครับมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหลากหลายตัวภายใต้แบรนด์ Bosch สัญชาติเยอรมนีนั่นเองนะครับใน CES ปีนี้เนี่ยเขาเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าของ Bosch ด้วยนะครับในชื่อ My Schedule นะครับซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่าให้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่รองรับฟีเจอร์ใหม่นี้เนี่ยทำงานตามเวลาที่ค่าไฟถูกนะครับซึ่งมีการ Optimize มีการคำนวณนะครับว่าบ้านของเรานี้เนี่ยควรจะให้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่อาจจะใช้ไฟเยอะหน่อยนี้เนี่ยทำงานในช่วงเวลาไหนถึงจะประหยัดค่าไฟให้กับเราได้มากที่สุดนั่นเองนะครับโดยที่ฟีเจอร์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบ Smart Home นะครับให้เราสามารถควบคุมสั่งการและก็ดูสถานะผ่านทางแอปพลิเคชันได้นั่นเองครับแล้วก็ยังมีนวัตกรรมอื่นๆนะครับที่ทาง Bosch เนี่ยได้เปิดตัวในงาน CES ปีนี้ครับและนี่ก็คืออัปเดตครับจากทาง Bosch นั่นเองนะครับในงาน CES 2024 ครับอย่าลืมติดตามคลิปที่เราอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆจากงาน CES ในช่องของเราด้วยนะครับผมอู spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ